ครับสอนเลย รองชนะเลิศนะครับเกือบเข้าชนะเลิศนะครับ ลองบอยสายมาเดินครับ แล้วก็ชนะเลิศก็เป็นคนรักลำน้ำเสินภูเขียวชัยภูมิครับ ได้แชมป์นะครับคนรักลำน้ำเสินนะครับสายออฟโรดครับเชิญครับ
พาไปเองจะถ่ายรูปให้ จะถ่ายรูปให้ เดี๋ยว
ขึ้นมาหมดเลยครับขึ้นมาหมดเลยครับ
ไป
ขึ้นมาหมดเลยครับขึ้นมาหมดเลยครับทีมนี้แบบความสุขมากครับสนุกสนานมากครับ เอาจับ
เอาคุณทีม <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ เราพวกเราแบบอยู่กันเป็นทีมนะครับอบอุ่นมาก สุดยอดครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
อ้าวเป็นทีมนะทีม โอ้ ทีมไง
สุดยอดครับสุดยอดเอาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยครับ โอเคครับมอบเลยครับ
ขึ้นเลยทีมมาค่ะขึ้นเลย ยินดีด้วย ยินดีด้วย ขึ้นเลย ยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดนะครับสุดยอด อ้าว โอเคครับ เที่ยวป่าครับเที่ยวป่าครับ เอาเที่ยวป่านะครับเที่ยวป่าก็มี5รางวัลนะครับ5รางวัลนะครับ รางวัลที่5ครับ เบอร์47ครับอู่ช่างแดนชัยภูมิออฟโรดครับ47ครับอู่ช่างแดนชัยภูมิออฟโรดครับอยู่ไหมครับช่างแดน ขึ้นเลยครับ ลำดับที่4ครับ เบอร์03ครับคนรักน้ำเสินภูเขียวจากชัยภูมิครับ43ครับ
ค่ะ ไปแม่เนี่ย เล่นไป เล่นไปแม่เล่นไป
เบอร์ 4ที่ลำดับที่ 4ครับ ลำดับที่ 3ครับ ไม่น่าคิดมันก็เกิดขึ้นแล้วครับลำดับที่ 3บี้ขึ้นมานะครับเบอร์ 67ครับช่างคมเทอร์โบยำครับช่างคมเทอร์โบยำครับ ช่างคมเทอร์โบยำครับโอเคครับ ไม่น่าคิดก็เป็นไปได้นะครับ ขึ้นมานะครับ500กว่าคะแนนครับ535คะแนน นะครับ แล้วก็ รองชนะเลิศนะครับ รองชนะเลิศ มีอยู่ นะครับรองชนะเลิศคิดเอาเองแล้วกันครับว่าระหว่าง สหายออฟโรดกับคนรักลำน้ำเซินใครครับ เป็นสหายออฟโรดครับรองชนะเลิศครับพ่ายลำน้ำรักน้ำเซินนะครับ รอง ชนะเลิศตัวนี้ก็คือคนรักของคนรักลำน้ำเซินครับ563แต้มครับโอ้โหเอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ นิดเดียวครับ นิดเดียวครับ5คะแนน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
5คะแนนนะครับ5คะแนนนะครับ ให้ขึ้นให้นั่งขึ้นก่อนครับ ลำน้ำเซินขึ้นก่อนโอ้โหดีใจด้วยนะครับขับดีครับ สุดยอดครับคนขอคนรักลำเซินนะครับสุดยอดครับปีนี้ โอเคครับมอบเลยครับมอบลำดับที่ 5